สวัสดีครับ ท่านประชาชน ผู้รักชาติรักแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ทุกท่าน ท่านประชาชน ที่อยู่ใน ราชดำเนิน เป็นสถานที่ ชุมนุมผู้กล้า ชุมนุมผู้รักชาติ ชุมนุมผู้รักแผ่นดิน แล้วก็ชุมนุมผู้รักในหลวงใช่ไหมครับ ท่านมาในวันนี้ ท่านมาด้วยหน้าที่ ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ดังนั้น หน้าที่ของท่าน ก็คือ รักชาติ รักแผ่นดิน แล้วก็ปกปักรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับ ท่านมานั้น มาประชุมที่นี่ ผมขอเรียนว่าการที่นายกยิ่งลักษณ์ บอกว่า สภาประชาชน ไม่มีหรอก ขัดกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะบอกว่า สภาประชาชนก็อยู่ที่นี่ยังไงครับ ท่าน เป็น สภาแห่งมวลมหาประชาชนราชดำเนินครับ ท่านประชาชนครับ ท่านมีอำนาจ ตามหลักการเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้ว่า ขนาด ไอ้พวกสสสว สามร้อยกว่าคน ที่ไปแก้รัฐธรรมนูญ ศาลยังวินิจฉัยเลยว่า แก้อะไรก็ได้ แต่ห้ามแก้อะไรที่ขัดกับหลักการ และเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญ หลักการและเจตนารมณ์ที่สำคัญที่สุด ที่ศาลยกขึ้นมา กล่าวไว้ ก็คือ การยึดถือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นวิถีทางในการปกครองประเทศ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ของประชาชน ให้ประชาชนมีบทบาท และมีส่วนร่วม ในการปกครอง และ ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ อย่างเป็นรูปธรรมท่านกำลังทำหน้าที่นี้ครับ นี่คือที่มาของสภา แห่งมวลมหาประชาชนแห่งราชดำเนินแห่งนี้ครับ ท่านมีอำนาจ ในฐานะ เป็นปวงชนชาวไทย บัดนี้ มีการกระทำ ที่ขัดรัฐธรรมนูญ มีการกระทำ ที่กระทบกระเทือนต่อ ระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การกระทำดังกล่าวนั้น เป็นการกระทำของนายกยิ่งลักษณ์ นายกยิ่งลักษณ์ร่วมกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทย กระทำการ ไม่ยอมรับอำนาจศาล ซึ่งเป็นการขัดกัน ต่อระบบโครงสร้างของการปกครอง เป็นการทำลายรัฐธรรมนูญ ความผิดคือเป็นกบฏครับ ยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์เป็นกบฏครับ พรรคเพื่อไทยก็เป็นกบฏด้วย ประธานรัฐสภา รองประธานรัฐสภาและสสสวเสียงข้างมาก ก็ร่วมกันทำกบฏด้วยครับ ดังนั้น ท่านประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ ท่านมีสิทธิ์ที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบเก้า ท่านมีสิทธิ์ที่จะต่อต้าน โดยสันติวิธี กับพวกที่กบฏได้เลย ดังนั้น สภาประชาชนต่างหากที่ถูกต้องตามกฎหมายและตามรัฐธรรมนูญแต่รัฐบาลที่มันมาออกมาบอกข่มขู่เรา บอกว่าถ้าเราชุมนุมเราเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลผิดกฎหมายที่จริงเรากำลังจะไปปราบกบฏถูกต้องไหมครับ การกบฏครั้งนี้ เป็นการทำลายรัฐธรรมนูญ เป็นการทำลายรัฐธรรมนูญในส่วนที่สำคัญที่สุด ก็คือ อำนาจอธิปไตย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช้ผ่านองค์กรตุลาการ เป็นการทำหน้าที่ในพระปรามาภิไธย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ประธานสภารองประธานสภาพรรคเพื่อไทย ปฏิเสธ อำนาจอธิปไตยของศาล เป็นการกระทำที่ เข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพครับ ดังนั้น ขอให้ท่านประชาชนทุกท่าน ในฐานะท่านเป็นสมาชิกสภาประชาชนแห่งมวลมหาประชาชนที่ราชดำเนินนี้ จงทำหน้าที่ เพื่อที่ ต่อสู้ ให้ได้รับความถูกต้อง ในวันพรุ่งนี้ครับ หลายท่าน ถามว่า แล้วเราจะชนะเมื่อไหร่ ถ้าท่านทบทวนแล้ว ตั้งแต่ท่านออกมาใช้อำนาจของท่านนั้น ฝ่าย ระบบทักษิณ เซไปเซมา ไม่มี เหลืออะไรที่จะยืนหยัดต่อสู้กับท่านอีกแล้วเหลืออย่างเดียวเตรียมตัวไป ตอนนี้เขากลัวเราจนไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ถ้าท่านเห็น การชนะแต่ละครั้งคืบไปคืบไป และแล้ววันแห่งชัยชนะ ที่สำคัญจะมาถึงโดยเร็วชัยชนะนั้นก็คือ ระบอบทักษิณ จะต้องสูญหายไปจากแผ่นดินไทยใช่ไหมครับ ส่วนนายกยิ่งลักษณ์ ผมฝากบอกไปด้วยว่า ยังไงก็ต้องไป จากประเทศไทย อยากจะไปแบบไหน ไปแบบเท่ๆหรือวิ่งหนีซนซานไปก็ลองดูตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ถ้า ทำให้ ท่านประชาชน มี การบาดเจ็บ แม้แต่เพียงนิดเดียว ผมเชื่อว่า มติแห่งมวลประหาประชาชนด้วยพลังที่ท่านมี คงจะส่งให้ตระกูลชินวัตรเสะเซิงออกจากประเทศไทย เราต้องให้ รัฐบาลชินวัตรออกไป จากประเทศไทย ออกไป พวกเสื้อแดง รัฐบาล ชินวัตร หวังนักหวังหนา ว่าตัวเองจะมี ลูกน้องรับจ้างเสื้อแดง จะมาช่วยเหลือตัวเองได้ ท่านประชาชนครับ ผมอยากจะเรียนว่า ไอ้พวกเสื้อแดงทั้งหลายนั้น อีกไม่นานมันต้องไม่กล้าใส่เสื้อแดงออกจากบ้าน เราต้องให้มันใส่เสื้อแดงไม่ได้ ไอ้พวกจาบจ้วงในหลวง เราไล่เสื้อแดง ออกไปกัมพูชาเลย ไล่ไอ้โตไล่ไอ้เต้น ไปกัมพูชา ให้มันไปอยู่กับฮุนเซน ท่านประชาชนครับ ผมเห็นไปอีกไม่กี่วันข้างหน้า ตำรวจ ถ้าจะออกมาจากบ้าน ออกมาปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเขาไม่พกนกหวีดเขาไม่มีนกหวีดเหมือนเรา เขาจะไม่กล้าออกมาจากบ้านครับ ผมในฐานะเป็นสมาชิกวุฒิสภา มีหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินร่วมกันกับท่าน และมีหน้าที่ที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้องร่วมกันกับท่าน ขอ ต่อสู้ร่วมกันกับท่านในวันพรุ่งนี้ เราจะต่อสู้ร่วมกับคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เรา เป็นฝ่ายถูกต้องเราเป็นฝ่ายธรรมะ เรารักในหลวงเราต้องชนะ เราต้องชนะ เราต้องชนะ ผม ขอเชิญชวน ท่าน มวลมหาประชาชนทุกท่านแห่งราชดำเนิน ขอให้ น้อมใจ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ในฐานะ ที่ท่าน เป็นผู้ซึ่ง จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ร่วมกัน เป็นคำถวายพระพรแด่องค์พระเจ้าอยู่หัว พร้อมกันขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ